สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวก็จะมาแคสเกม Minecraft นะคะ เกม Minecraft อันนี้น้องดาวจะเอาเป็นแบบมีชีวิตรอดนะคะ มีชีวิตมีหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ <laughs> อันนี้น้องดาวเคยเล่นแล้วนะคะอุ้ยอย่าเพิ่งค้างสิ สวัสดีน้องแกะ หิวกินก่อน ตอนนี้เราต้องเริ่มสร้างบ้านนะคะ เอาประมาณตรงนี้ก่อนละกัน 1 2 3 4 1 2สร้างประมาณนี้ เพราะ ประตูอยู่ตรงนี้ โอเค ครับ กระดึ๊บ อย่างนี้ ตอนนี้น้องดาวก็สร้างบ้านเล็กๆไปก่อนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวน้องดาวจะสร้างบ้านใหญ่ๆอะค่ะ อย่าเพิ่งค้างสิ ใกล้จะมืดแล้วหรือเปล่านะคะทำไมน้องดาวรู้สึกว่ามันมืดๆจังเลย ไม้หมดไปหาไม้ก่อนนะคะ ตรงนี้ละกัน ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ให้สนุกเลย เก็บเก็บเก็บ เราต้องไปค้าของก่อน มาสักประมาณ10อันก่อนละกัน ตรงนี้ โอเคค่ะได้มาอันนึงแล้วนั่นก็คือขวาน นี่ เตรียมพร้อมที่จะไป ตัดไม้แล้วค่ะ อุปกรณ์ตัดไม้ สวัสดีน้องแกะ เอาไปปลูกแถวบ้านดีกว่าค่ะ เก็บเก็บ เอาต้นไม้ไปปลูกแถวบ้านค่ะ จะได้ไม่ต้องเดิน ตรงนี้ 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องดาวต้องกินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อจะ ความหิวจะได้เต็ม ที่น้องดาวเลือกมาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าแกะเยอะอาหารมีให้กินเยอะแยะเลยค่ะ พอเวลาอาหารเราหมดแล้วก็เอาน้องแกะไปทำอาหารต่อได้ค่ะ ไปฆ่าน้องแกะเอาไปทำอาหารนะคะ พ มาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่เนี่ยสองคนนี้ทำอะไรกันอะ เอาตรงนี้นะคะ เก็บ ปึ๊บ ครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็อย่างนี้ เก็บเก็บอุ้ย โอ้ใกล้มืดแล้วนะคะเนี่ย อุ้ย เหลือแค่ปิดหลังคากับไฟนะคะ ประตูบ้าน ประตูบ้าน เอ๊ะ ประตูบ้านคราฟยังไงนะคะ ประตูบ้าน ประตูบ้านคราฟยังไงนะคะเนี่ย คราฟประตูบ้านไม่ได้ อุ้ย มืดแล้วนะเนี่ย นอน ตื่นเช้ามา กินกินกิน ยังกินไม่ได้ เก็บ เดี๋ยวน้องดาก็จะทำแบบ ให้พัฒนาเรื่อยๆอะค่ะ สำหรับวันนี้น้องดาคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแชร์ ไลค์ Subscribe และบอกต่อๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love ๆนะคะ